ดาวอาทิตย์สถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นชะตาที่มักจะได้รับความยุ่งยากลำบากใจในการประกอบอาชีพการงานและบางทีก็มีเหตุการณ์มาก่อกวน ให้เป็นเรื่องที่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียเกียรติยศ 2. ไม่เหมาะสมกับงานที่ต้องกระทำเป็นประจำดีสำหรับงานประเภทลับ ดาวจันทร์สถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นคนที่ได้รับเกียรติในการปฏิบัติหน้าที่การงานทำงานด้วยความก้าวหน้า 2. คู่ครองจะเป็นผู้ที่ช่วยหนุนให้เจ้าชะตาประสบเกียรติยศชื่อเสียง 3. มักจะได้รับความเสื่อมเสียเพราะการติดต่อกับเพศตรงข้าม ดาวอังคารสถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นคนที่ประกอบธุรกิจการงานอันอำนวยผลประโยชน์ให้เป็นอย่างดี 2. ได้รับผลดีในการสังคม 3. มีสติปัญญาในการคิดอ่านทำมาหากิน 4. จะพูดหรือจะทำก็เฉพาะในสิ่งซึ่งได้ประโยชน์เท่านั้น ดาวพุธสถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นคนที่ปฏิบัติธุรกิจด้วยไหวพริบที่หลักแหลมลึกซึ้ง 2. เหมาะสมกับการงานในด้านติดต่อช่วยให้บังเกิดโชคดีและมีเกียรติ ดาวพฤหัสสถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นชะตาที่ไม่สู้จะก้าวหน้าแม้ว่าเจ้าตัวจะพยายามสักเพียงไรก็ดี 2. มักจะมีเรื่องเสื่อมเสียเกี่ยวกับการงานชื่อเสียงและเกียรติ 3. พี่น้องพึ่งพาอาศัยกันมิได้ 4. ยุ่งยากในเรื่องการเงิน ดาวศุกร์สถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นชะตาที่เหมาะสมในการเป็นนักปกครองหรือหัวหน้าบริหารงาน 2. เป็นคนที่มีอำนาจมีความรู้สูงมีหลักทรัพย์มั่นคงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความภูมิฐานรักศิลปะและความสวยงาม ดาวเสาร์สถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นคนที่มีเกียรติและอำนาจสามารถดำเนินธุรกิจขนาดใหญ่ โดยมีผู้ช่วยเหลือค้ำจุน 2. ใจคอกว้างขวางได้รับความนับถือยกย่องในที่ทั่วไปชอบทำงานชิ้นใหญ่ๆ 3. ได้รับความร่วมมือจากคู่ครองเป็นอย่างดีทั้งๆที่เจ้าชะตามักได้คู่ไม่สมใจตัว ดาวราหูสถิตภพกัมมลัคนาสถิตราศีมังกร 1. เป็นคนมีความตั้งใจแน่วแน่เมื่อมุ่งจะทำสิ่งใด ก็ต้องทำให้สำเร็จ 2. มักมีอุปสรรคขวางหน้าในการที่จะได้รับผลดีและต้องทำงานด้วยการเสี่ยงเสมอสร้างตัวเอง ให้เป็นหลักฐาน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ